ฉันเอาทุกคำที่พอจะเป็นเพลงนำมาเขียนร้อยเรียงบรรเลงให้เธอได้ฟัง ทั้งคำร้องและทำนองมันคือของฉัน ฉันตั้งใจเขียนมันเพื่อสารภาพความใน ในใจของฉันนั้นมีเธอตลอดมา
ป่าบงเปียงครับ จังหวัดเชียงใหม่ นาขั้นบันได อันนี้ก็จะเป็นที่พักกระต๊อบ กระต๊อบน้อยๆของเรา ตรงนี้จะเป็นที่กินหมูกระทะเย็นนี้ นี่นี่คือนาขั้นบันได เขาก็ทำแบบว่า เป็นออกแนวคลาสสิกครับ เป็นขั้นเป็นขั้น แปลกตามากครับ ไม่เคยเห็นมาก่อน ครั้งแรกในชีวิต ด้านล่างนู้นเป็นแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ นี่ปลูกทั้งภูเขาเลยนะ เป็นนาขั้นบันไดทั้งภูเขาเลย เป็นอะไรที่แปลกแปลกมาก นี่คือโคสิตครับ ไกด์นำเที่ยวของเราในวันนี้ The best the best เขาพาเรามาอะไรที่ the best the best หลายทีแล้วครับโคสิต วันนี้เราจะใช้เทียน เนื่องจากไม่มีไฟฟ้า อันนี้ก็ห้องน้ำออกแนวคลาสสิก แนวชนบทนะครับ ยุคเก่า นี่เป็นห้องนอนของเรา ห้องเราก็จะเป็นกระต๊อบอย่างนี้ ตื่นเช้ามาก็เป็นอย่างนี้เลย เปิดหน้าต่าง แล้วก็ตอนเช้าจะมีทะเลหมอกขึ้นมา รอดูทะเลหมอกตอนเช้า ประกอบกับนี่แหละครับ วิว วิวนาขั้นบันได ดูสิว่าจะ the best ขนาดไหน ดูโคสิตเขานอน โอ้โหชิวเลย ชิวจัดเลย เดี๋ยวอีกสักหน่อยเราจะให้โคสิตลงไปเล่นน้ำ ปกติเราจะปล่อยแต่ควาย วันนี้เราจะปล่อยโคสิตลงน้ำ ข้างล่างนู้นใช่ทั้งหมดเลยนะครับ ข้างล่าง เป็นที่พักสำหรับนักท่องเที่ยวที่ชอบวิวแบบธรรมชาติ ร่มรื่นร่มรื่นครับ สบายตา บรรยากาศนี่โอ้ the best จริงๆครับ สุดยอดแห่งการพักผ่อนเลยครับ ได้ยินเสียงลมเสียงน้ำไหมครับคุณผู้ชม โอ้คลาสสิก โอโซนนี่เต็มปอด เพราะปกติบอยทีซีจะสูดแต่กลิ่นขี้ควายกับกลิ่นควัน <laughs> เพราะว่าเข้าแต่ฟาร์มควายครับ ก็ประมาณสามปีแล้วครับที่ไม่ได้ทำเชิงท่องเที่ยว มาทำแต่ควายทำแต่เพลง ส่วนตรงนี้ก็เป็นที่นั่งกินข้าว พักผ่อน มีมุ้งกลางครับเวลายุงกัด หรือว่ามีเพื่อนมาสมทบอย่างนี้ ได้เลย นอนจุ้ยแท้กูบ่า พวดเลยดิกตีนจุ้ยเลยเว้ยวะ
นี่นะครับเอาขาไก่หน้าผากโชว์ได้ไหมครับ
เอาขาใกล้หน้าผากด้วย ป้าเฮ็ดได้ยังไงวะ สุดยอด เดี๋ยวอีกสักหน่อยก็จะไปดำนาช่วยเขา มีแบบผักสวนครัวด้วย เดี๋ยวเก็บมาทำลาบ ลาบเหนือ ลาบเหนือนี่จะอร่อยมากเป็นลาบไก่ ใส่ลูกเขาเรียกมะแขวน ไกลๆนู้นเป็น เขตป่าครับดอยอินทนนท์ พื้นที่ยาวๆ สูงสุดดุนไม่รู้ภูเขาอะไรครับ สูงติดเมฆเลยครับ ที่ตรงนี้ครับจุดชมวิว จุดถ่ายภาพสวยๆครับ นี่ โอ้โหมุมนี้นี่ยิ่งแบบ โคตรจะเดอะเบสเลยครับมุมนี้ ได้เห็นมุมกว้างๆเลยครับ ที่พักเราอยู่ตรงนู้นนะ ตรงนี้จะเป็นจุดชมวิว มา ลงมาที่ทุ่งนาครับคราวนี้ มาชมทุ่งนาป่าบงเปียงกัน ลงมา แปลงข้าว น้ำใสมาก พัดน้ำคือใสหรอ ใสเจ้า นี่ น้ำใสเจ้าเลย อืมน่ารู้ อันนี้น้ำจาก หุบเขา ภูเขาด้านบน เขาปล่อยไหลลงมา นู่น ภูเขาอยู่นู่น อันนี้บ้านหลังที่เราพักอยู่ตรงนี้ หลังกอกล้วย มีต้นลีลาวดีหนึ่งต้นโอ้งามตัวแล้วเนาะ ตอนเย็นๆบรรยากาศดีๆโอ้ดูคันนา คันนาที่นี่จะเป็นแบบคันนาเล็กๆครับ ไม่เหมือนแถวบ้านเรานะครับบ้านเราคันนาจะกว้างๆใหญ่ๆ อันนี้จะคันนาแบบเล็กๆ นี่ทั้งแถบใช่หมดเลยครับ นี่ก็อีก ที่หนึ่งพักได้ครับตรงนี้ ชมวิวไปเรื่อยๆครับผม บรรยากาศดีๆ ทุ่งนาเขียวๆขจี สโลไลฟ์ครับ ช่วงนี้ พักผ่อน หย่อนใจ เดินไปตามขั้นบันไดเล็กๆของเรา
ทำมั่งว่าคือบ่มีหญ้าจักเส้นว่าซั่น นะ มันบ่ได้ใหญ่ซื่อ
หญ้ายังไม่ใหญ่
คักวะ
นี่ ตรงที่ยังไม่ได้ปลูกนี่ก็ สวยไปอีกแบบ นี่ครับป่าบงเปียง ตอนกลางคืนครับจะไม่มีไฟฟ้านะครับที่นี่ ที่เห็นแสงไฟนี่คือไฟจากโซลาร์เซลล์
เพลงของฉันมีชื่อดวงใจดวงใจที่พร้อมจะยกให้เธอ ใจความสำคัญที่ฉันจำได้นะเธอมันเขียนว่าเธอทำไมน่ารักจัง พอฉันไม่รู้จะจีบยังไงจึงเขียนทุกความในใจ สารภาพลงไปในเพลงนี้ ชาดาดาดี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 ดา ดีดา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 
มาชิโพ ทีชีเซอร์ นี่คือที่พัก เบอร์โทรตามนี้ถ้าใครอยาก ตามมานะครับพิกัดนี้ นู่นบ้านของเราหลังนู้น ไปเดี๋ยวลงไปชมข้างล่างกัน ทางลงก็จะเป็นประมาณนี้ จะไม่มีป้ายบอกที่ชัดเจนนะครับ ว่ามันเป็นท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ ก็โทรนัดกับ เจ้าของบ้านพักเอา